ตรงนี้ได้
โอ้มีขนุน สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยววัดมณีวงศ์นะคะ ในจังหวัดนครนายกนะคะ วัดนี้ขึ้นชื่อทางด้านไหนคะคุณจ้อน
เป็นวัดที่สวยงามอย่างหนึ่งครับผมแต่ขออนุญาตไม่พูดถึงในเรื่องของ
โชคลาภ การเสี่ยงโชคหรือเปล่า
เด่นของ
อ่าน่าใช่ครับผม
อืม
สวยงามครับผมเป็นวัดที่สวยงามเพราะว่าจะมีเขาเรียกว่า
พญานาค
พญานาคแล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ
อืม
ก็ถ้าใครที่มาจากที่ กรุงเทพก็สามารถแวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนึงนะครับ
ส่วนใหญ่คนจะเน้นมาทางด้านไหนคะมาวัดนี้
มาขอพรมาถ่ายรูปครับผมเพราะว่าวัดสวยงาม
เอ๊ะ มันจะต้องมีมากกว่านั้นนะคะ
มีค่ะเขาปั้นเป็นรูปพญานาคมีแห่ล่งแยกเป็นสัดส่วน
ใช
ส่วนใหญ่คนเราเวลามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ทุกคนจะบนบานอันดับแรกคืออะไรคะ
หวยครับ
โอเคค่ะ
เอ้ยขออนุญาตครับ
อะไรนะคะ
เทคสองครับ เสี่ยงโชคครับผม
เสียง
นั่นแหละค่ะ จุดประสงค์นะคะ ในการมาวัดในครั้งนี้ของปูนะคะ แล้วก็ครอบครัว
มาขอพร
เราจะมาขอพร
นั่นแหละครับ
เป็นสิริมงคลต้นปี67
อืม เพราะว่าตอนนี้
ใช่ไหม
ปูได้มาแล้วหนึ่งเลขนะครับ
ยัง อ๋อ
ได้ยินเสียงไหมครับท่านผู้ชม
เอาใหม่สิคะเลขอะไรนะคะ
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงที่กระซิบเมื่อกี้นี้คือ
เลขอะไรนะคะ
แสดงว่าคุณผู้ชม
โอ
ได้
้
บุญได้กุศลนะครับ
55
โอ้ดูข้างหน้าทะเบียน
ผม
เนี่ย 5564เขาได้ที่จอดแล้วใช่ของเราไหมเนี่ย
รถสิ ใช่อาจารย์อาจารย์
3 ปบ5564 เนี่ย
ถูกต้องแล้ว
ได้ที่ร่มด้วย
บุญเขาแท้ๆเลย
มากับพระ
สวัสดีครับเพื่อนๆเราก็พาพี่ปูมาถึงที่วัดมณีวงศ์แล้วครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ร้อนไหมครับ
ร้อนค่ะคนเยอะค่ะ
คนเยอะนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระข้างในนะคะเพื่อนๆดูซิว่าข้างในจะเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ
ได้ครับผม
ไปตามกันไป
ได้ครับนี่ครับก็จะเป็น บรรยากาศโดยรอบนะครับเดี๋ยวเราจะ พาเพื่อนๆ FC เข้าไปไหว้พระกันนะครับ
ไปอาจารย์นำ
อ่ะพี่ลินนำเลย
พี่นาราไป
ไม่เคยเข้าด้านหน้าเคยเข้าด้านนู้น
อ้าว
ด้านนู้นก็เข้าไหว้พระแล้วก็เข้าถ้ำเลยอ่ะ
ไป
ต้องเดินเข้าไป
ไปข้าม
เราต้องไปตรงไหนก่อนครับ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับก่อนเลยนะครับผม
เคยเข้าไปจอดด้านหลัง
วันนี้คนก็จะเยอะนิดนึง ครับ ก็ไหว้พระขอพร รับปีใหม่ครับ Happy New Year 2567โอ้โห แล้วเดี๋ยวตอนออกมาเราจะพามาที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็มี เต็นท์กลางให้นะครับก็ ทำให้เราเดินแล้วไม่ร้อนนะครับ ก็ โชคดีอย่างหนึ่ง
ไกด์พึ่งน้อยไกด์พึ่งน้อยใส่เสื้อ
นะครับ
ลายพึ่งน้อย
นี่ครับอันนี้เราก็มากับคณะลูกทัวร์ของเรา
อันนี้คือไกด์พึ่งน้อยค่ะ
ไกด์พึ่งน้อยมาแล้วนะครับ
ไกด์พึ่งน้อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอจับดีๆหน่อย โอเค
นี่ปากทางเข้าถ้ำเนี่ยด้านนี้
ตอนนี้
แต่ต้องไหว้ด้านนี้
เราจะไปถ้ำกันนะคะ
ด้านนี้ไหว้พระเนี่ย ปกติที่พี่มานะไหว้พระในนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปในนี้แต่ด้านหน้านั้นไม่เคยเข้าเลยเนี่ย
ตรงไหนครับ
ไปไหว้นมัสการพระ ตรงนี้ก่อนแล้วก็เข้าถ้ำหรือจะเข้าถ้ำเลย โอเคอันนั้นเข้าถ้ำเลยนี่ทางเข้าถ้ำ
เข้าถ้ำเลย อันนั้นเราเข้าถ้ำเลย
เชิญเลยค่ะทางเข้าถ้ำ
น้อยๆก็มีโอกาสเราค่อยมาใหม่
ใช่
ถ้ำไหมอ่ะนี่ถ้ำด้านนี้เลย
เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าที่ถ้ำอุทยานปฏิบัติธรรม หทัย นเรศวรนะครับผม ตรงนี้ก็มี เขาเรียกว่า
ค่ะ อันนี้จุดบูชาของศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
สนใจไหมคะมีหลากหลาย
ซื้อกุมารไปฝากแม่
มีกุมารด้วยนะครับ
เนี่ย รอดแล้วนะคะรอดท้องอะไรเนี่ย
ท้องพญานาค เราจะหาเจอไม่หลงนะ
ตอนนี้ เจปูก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอวัด
ไม่เคยเจอวัด นะครับ เพราะว่าปกติก็จะอยู่ที่วัดไทยใน อเมริกานะครับ
ในห้วยทรายวัดไทยในห้วยทราย
นี่โอ้ตรงนี้มีเป็น เขาเรียกว่าเป็นพระที่เป็น ปูนปั้นด้วยนะครับ อ้าวประจำครับผม น่าจะสวดมนต์ข้ามปี นะครับ เชิญครับ แล้วก็จะ อันนี้ นี่อันนี้ มีของบูชาด้วยนะครับ
ไว้สักการะขอพรกันก่อนนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะคะ
อ๋อ อันนี้ไหว้เพื่ออะไรครับ
ไหว้องค์สมเด็จพระนเรศวรค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นไหว้องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ
สมเด็จพระนเรศวรพระปิยมหาราชเจ้าตากสิน
ครับ
พอวะ
อืม
เขา
อืม นี่ครับ ไม่ทำความชั่วเสียเลยดีกว่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบนโลงศพ วันนี้คนก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะ
อย่าลืมถือแขนขา
นี่เราก็กำลังจะตาม เจปูเข้าไปด้านในนะครับ ถ้าเห็นผมสีนี้ก็แสดงว่าถึงเจปูเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถวายคู่ครอบครัวถวายด้วยกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวเข้าวังกระทำกันแล้วนะครับ
ในนี้ก็มี เขาเรียกว่า
ถวายด้วยกันไหว้ด้วยกันได้นะจ๊ะแลกแบงค์ได้
ที่ให้
นะครับแลกแบงค์ย่อยได้นะจ๊ะถวายหมากพลูนะครับ
ทำบุญค่อนข้างเยอะ นะครับ
บายสีก็เลยเชิญฝั่งนี้เลยจ้าสแกนหน้าตู้ก็ได้จ้านะครับขอพรขอโชคขอชัยท่านนะจ๊ะเป็นปีใหม่แล้วนะครับจะเข้าวังกระทำท่านแล้วนะครับจุดนี้เป็นจุดสักการะจุดไหว้นะครับก่อนเข้าวังกระทำนะจ๊ะ
จุดไหว้
ทำกิจสิ่งใดเข้าออกถ่ายรูปถ่ายวิดีโอท่านจะเข้าวังกระทำแต่แล้วนะครับบูชาหมากพลูบายสีไหว้องค์ปู่ย่ากันก่อนได้จ้า ทำกิจสิ่งใดเข้าออกถ่ายรูปถ่ายวิดีโอท่านจะเข้าวังกระทำแต่แล้วนะจ๊ะ ถวายด้วยกันไหว้ด้วยกันได้นะครับจะเข้าวังกระทำแต่แล้วนะครับบูชาหมากพลูบายสีนะครับไหว้องค์ปู่ย่ากันก่อนแล้ววังกระทำได้นะครับ ถวายพานน้ำหมากพลูบายสีนะครับไหว้ปู่ย่ากันก่อนได้นะครับเชิญนะครับจุดนี้จุดเดียวนะครับจุดสักการะจุดไหว้จ้า ถวายเดี่ยวถวายคู่ครอบครัวได้นะครับ
พี่ขาพานด้านนี้เลยจ้าออกมาเลยนะคะพานนะคะ พานออกมาเลยจ้า นั่งหน้าป้ายเลยนะคะพานนะคะ อันใดไม่ได้สักการะนะคะชิดซ้ายเลยจ้า ชิดซ้ายแล้วเดินหน้าเลยนะคะให้ได้สองแถวนะคะ
ดูแลทรัพย์สินของท่านกันด้วยนะคะวันนี้คนเยอะนะคะใครเปิดกระเป๋าไว้นะคะอย่าลืมปิดกระเป๋า
เดินหน้าด้วยนะคะชิดซ้ายแล้วเดินหน้าด้วยนะจ๊ะ ด้านหน้าเป็นจุดสักการะนะคะ
นี่ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่วัดใส่ ชุดสีเขียวนะครับคอย อำนวยความสะดวก
เดินเลยค่ะพี่เบี่ยงทางด้านซ้ายนิดนึงนะคะ เว้นที่ให้คนกราบไหว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เบียดกันนะคะเดินเป็นสองแถวเข้ามาจะเดินง่ายกว่านะคะ
อันนี้เราก็มาถึงใน ถ้ำแล้วนะครับ
ด้านหน้าไม่แตกแถวนะคะเดินเป็นสองแถวเป็นตัวอย่างให้คนด้านหลังด้วยนะคะ
สังเกตดีๆนะครับก็ นี่จะมีฤาษีด้วยลายดวง เห็นไหม นี่มีประตูตอนนี้เรากำลังจะผ่านหน้าประตูเข้าไปแล้วนะครับ
เชิญค่ะเชิญด้านในนะคะเดินตามยาวๆไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งหยุดนะคะ เดินยาวๆไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งหยุดนะคะเชิญค่ะ เดินยาวๆก่อนนะคะรูปอย่าเพิ่งหยุดถ่ายรูปนะคะด้านหลังขึ้นไม่ได้นะคะด้านหลังขึ้นไม่ได้นะคะอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะคะเดินยาวๆไปก่อนค่ะ เดินยาวๆไปก่อนค่ะอย่าเพิ่งหยุดถ่ายรูปนะคะด้านหลังขึ้นไม่ได้ค่ะขอความกรุณาค่ะ
วันนี้ก็คนจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผม ก็จะเป็นทาง มีประติมากรรม เป็น ปูนปั้นนะครับเรียกว่าเป็นปูนปั้นอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผม แล้วก็มี ประดับในเรื่องของการจัดแสงไฟนะครับแล้วก็ในส่วนของ เนื้อปูนปั้นเนี่ยน่าจะมีการผสม กากเพชรไว้ด้วยนะครับทำให้ มันรู้สึกแบบมีความแวววาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พ่อปู่ศรีสุโธนะครับแม่ย่าปทุมมานะครับหรือว่าอะไรผมเรียกไม่ถูกไม่ใช่นะครับนี่อ่านตามนี้เลยครับผม นี่มีคนทำบุญด้วยครับ เขาก็จะ เอาตังวางไว้ข้างบน นี่เด็กน้อยคนนี้จะมาหยิบไม่ได้นะครับ ห้ามหยิบนะครับอย่างนี้ไม่ได้
ที่ไหน ไป